ครับ สวัสดีครับ ผมบ่าวโยคนไทบ้านนะครับ ผมมาวันนี้ก็มาอัปเดตอันฝายหนองหวายนะครับ อยู่อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นนะครับ ทางชลประทานเขาได้ปิดน้ำนะครับ เขาเอิ้นปิดน้ำของฝายหนองหวายนะครับ แห้งไปเลยครับน้ำ ครับ ซูมเบิ่งครับผม ประตูน้ำที่เขาปิดนะครับ แห้งเลย ว่านปิดแต่มื้อวานก่อนนี่แหละครับ มีไทบ้านมาหาปลาหาปูหาปลานะครับ อัปเดตล่าสุดนะครับผม มื้อนี้วันที่ 17 สิงหา 2564 นะครับ แห้งมาเลยครับ มีแต่ก้อนหินเต็มมากลากอยู่ ว่านเขามาเอาปลากัน โอ้ ปลาก็มีอยู่ครับ มันบ่หลายครับ เขาเจ้าเอาไปหมดแล้วครับ เจ้าใส่มองใส่ดางหว่านแหหว่านนี่ครับ ก็ได้พอได้กินได้ไปขายเนี่ยครับ ส่วนมากจะเป็นปลาขาวสร้อยครับ ปลากด ปลานิลนะครับ ก็มีปลาใหญ่ ก็มีปลาสวายรุ่น 10 โลกว่า สามสี่ตัวเลยครับ เขาเอาไปว่านนี่ครับ เอาหว่านติดแห ติดแห เขาเจ้ามาหว่านว่านนี่ครับ กลางเขาเจ้าหางัดเอาปลา ปลาหลาด ปลาหลดนะครับ ปลากระทิงครับ คนไทยเอิ้นปลากระทิงเนาะ ปลาหลาดบ้านเฮานะครับ นำก้อนหิน นำเหลือบหินนะครับ เขาเจ้าไปหาไง่เอานำหินนะครับ มันเป็นนำซอกหินซอกหยังหลายครับ ปลาหลาดนี่ครับ อันนี้มาเก็บขี้เก่าเขาครับนี่ ซุมเขาเจ้าอยู่ ผมเดินยางลงเบิ่งครับ มันไกลอยู่ครับ ชาวบ้านครับ ตัดนำก้อนหิน กุ้งมี กุ้งก็ตัวใหญ่นะครับ กุ้งก็มีครับ แห้งบ่ได้ครับผม น้ำพุ้นนะครับ ประมาณปีหน้าพุ้นนะครับ หรือประมาณปลายเดือนตุลาพฤศจิกาพุ้นนะครับ เขาเจ้ายังสิเปิดใหม่ครับน้ำ นี่คือสั่นเลยเนาะบัดนี้ ได้บ่วาน ได้มาบ่ วานได้มาวานบ่
นี่เด้อ
โอ้ ยังหอยอีปู
<laughs>
ปลาใหญ่ขึ้นอยู่สองตัวอยู่เด้ พุ้นน่ะ ว่อนอยู่หั่น ปูบั่มบั่นอยู่หั่นน่ะ
เอาไว้ตัวนั้น
ยังว่า
นั่น
ขึ้นสองสามตัวอยู่เด้ ขึ้นตัวหนึ่งอยู่พุ้นอีกสอง แต่มันปลาหยังเงาะ
มันตัวไว้หน่อย
ย่านมัน
2 โลเลย
เออ ย่านมันตัวรุ่น เออ ขึ้นว่า
มันแล่นมันปลานิลเด้
ฮะ
ปลานิลที่ตอนนี้ฟัง
เออ
ปลานิลใหญ่
ขึ้นไปออกมาอยู่ เสียดายเว้ย
เดี๋ยวออกมา จะไปปูอยู่นี่ เอาปืนออกมานำ ยิงน้ำเหลือบนี่ไง หัวจุลูจิลีอยู่ประหลาดนะ
บ่
เหลือบก้อนหินใหญ่
ไฟไต่เอาเนาะ
ไฟไต่เราเลือกหัวโปกเก่งเอา เอาไว้ไปใส่ด่าง
ไอ้ด่างว่าเนี่ยบ่ถืก